สองนะ ก็ ถ่ายต่อจากเมื่อกี้แล้วก็ค่อยลงทีหลัง ทีหลังก่อนนะทางกูไอ้เหี้ยโอ้ย เหล็กจะ เหล็กจะงัดหน้ากูแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ย ก็จะหมักรู้ไม่ได้ไงวะ ผืนแม่งดู อืม โหดูความสกปรกไอ้เหี้ย กูไม่รู้กล้องเห็นไหม กูใช้กล้อง กล้องไอ้นี่ถ่ายกล้องถ่ายหน้า กูไม่ได้ใช้กล้องเหี้ย ถ่ายทั้งนั้นแหละกูใช้กล้องถ่ายหน้าถ่าย ไม่ได้เห็นหน้ากู ทำไม กูเจอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูออกไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยสัตว์เรียบร้อย เดี๋ยวกูก็จะเอามารีวิวไอ้สัตว์ ยังติดอยู่ข้างในอีก เฮ้ยเว้ย ไม่ได้ผ้า นะอันนั้นคันได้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  ก็ โอ้ไส้เดือน ไม่ใช่เดือนดิ กิ้งกือกูผิด แต่ อย่าหาทำอย่างนี้นะครับผม คุณอาจจะตายได้เลยไม่นี่คุณอาจจะเจ็บตัวได้เลย ตอนนี้กูเริ่มเจ็บขาแป๊ดๆละ ทั้งแม่งสัตว์ เมื่อกี้ฝนไปปล่อยอย่างไม่ใช่วะ สัตว์เอ้ยกูโดนฝนเกรียน อ่ะพอกูเดินมาปุ๊บไอ้เหี้ยฝนตก ฝนเกรียนกู น้ากูนี่หว่า อ๋อแชะแชะกัน เรียบร้อยแชะเรียบร้อย ขอเช็คแชะ ถามแชะแม่งเลย แชะที่หนึ่งคือแชะเมื่อกี้ แล้วก็อีกสองแชะเมื่อกี้ สงสัยจริง ต้นพวกนี้มันกิน ได้จริงๆมันกินได้แต่มันเป็นแบบ นั่นแหละ ช่างแม่งกูลืมไปแล้วมันต้นอะไร ต้น อ๋อ ที่มันเอาไปทำแกงขี้เหล็กเออ ต้นเดียวกัน กูเคยหยิบใบมันกินเล่นไอ้เหี้ย กูแค่กัดนะกูไม่ได้กิน อย่าอย่าพุ้ยไอ้สัตว์ไม่โคตรเหี้ยเลย ก็ เชี่ยโอ้เชี่ย มีทางไฟนะก็นู่นนี่ กูยังงงเลยว่าทำไมคนต้องลงมาที่นี่ ที่นี่ก็มีผมไม่รู้ว่าทำไม part สองนี้น่าจะยาว ไม่กี่นาทีหรอกไอ้เนี่ย ว่าไม่ไม่กี่นาทีหรอก ว่ากูก็แบบเริ่มแบบ จะไม่ค่อยชอบทำยูทูบอะ กูไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเว้ย กูชอบดูแบบ น้ำตอนที่กูถ่ายคลิปอยู่เนี่ยฝนตกเยอะ ก็อาจจะไม่เห็นฝน ผมต้องกู้ ที หมามันไม่ตามผมนะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ หมาผมแท้ๆแต่ผมก็เลี้ยงมันเอา ชิดแป๊บชิดแป๊บหมาดมเหี้ย ไป นี่หวยออกมาเลย ทำไมกูมือไม่เจ็บเลยวะไอ้ เนี่ยวันนี้มันเจ็บแต่ข้างเนี่ยไม่เหลือ โหเหี้ย นี่รังมดเลยเนี่ย กูนึกว่ารัง Stick War Legacy นะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้กลับไปเล่นเลย เดี๋ยวพอ Stick War Legacy สามเนี่ย กิ้งกือหายไปแล้ว ไอ้เหี้ยกิ้งกือหายตัว แค่โผล่ที่บ้านกูนะกูจับต้มกินมาก เฮ้ยกูล้อเล่นเหี้ยมันกินไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าทำอะไรอีก ไม่รู้ว่าทำอะไรดีคือมันไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วอะ สิ่งที่รีวิวได้ คือไม่มีไง สิ่งเดียวคือไม่มี ก็นี่คือเบ็ดนะก็ เบ็ดดีเบ็ดดีแล้วก็มีปืนไฟฟ้าด้วย นี่ปืนไฟฟ้า ปืนไฟฟ้าที่ผมเคยรีวิวนะ เสียงมันก็ไม่ค่อยได้ แล้วเพราะว่าแบบ มันไม่ได้ใช้แบตนานไงไอ้ปืนอันนั้นอะ ข้างบ้านก็ไม่ได้เห็นนะ บ้านเหี้ย ไม่รู้ทำไมนะผมไม่ค่อยอยากออกมาข้าง นอกเพราะไอ้บ้านไอ้ข้างบ้านเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ย ออกมาปุ๊บก็ทำอะไรไม่ได้สัตว์ ไอ้กูล้อเล่น หรือเปล่า กูว่ากล้องมันจะไม่ดับไปเองนะ ถ้าคลิปนี้จบเลยแปลว่ากล้องมันดับไปเอง โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้มันชอบดับไปเองตอนที่ผมถ่ายคลิปมันคุยอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยหมอน เอาใครสั่งใครสอนให้เอาหมอนไปตรงนั้นนั่นน่ะเออแล้วใครเอาหมอนขึ้นไป เว้ย หากูหาตอบไม่ได้ สุดท้ายกูปวดขา ไม่ยิ่งขยะโทรศัพท์ในนี้ ไม่งั้นทำละ ค่อยๆเอาแห่ ที่จับปลา มาคว้างอย่างเงี้ยแล้วก็ โอ้โหชิคกินไอ้เหี้ยเลยแล้วก็บอลพลาสติกมา แต่ไง ให้เป็นเหมือนบาสเกตบอลแต่บาสเกตบอลลูกมันก็ต้องเด้งดิแต่มันยังเล่นไม่ได้เลย เพราะมันไม่ใช่หญ้ามันไม่ได้นุ่ม ที่จริงนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เริ่มมีหญ้าแล้วถ้าเคลียร์ตรงนี้ออกแล้วก็เอาอันนั้นออกก็น่าจะเป็นหญ้าได้ ก็ ไม่มีอะไรเนาะ ในบ้านผมก็จะกลายเป็นป่าไม่ซอนแล้วดู ตรงนี้ก็ป่าตรงนี้ก็ป่า ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นป่านะแต่หลังบ้านผมเนี่ยคือป่าอย่างชัดเจน ใช่ แม่งคือป่าชัดเจนเลย ใครที่ตามเด็กก็บอกไปนะ น่ามึงไม่ฟังไง ตาผมอะปัญหาเป็นอย่างนี้เพราะว่า ผมดูจอผมไม่ได้ดูกล้อง เดินไปเรื่อย ขี้เกียจเว้ยกูทำเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ย ใครมาทิ้งลูกอมแอปเปิ้ลวะ อืมแล้วเมื่อกี้ กูเพิ่งกินไปนี่หว่าแต่กูไม่ได้ทิ้งข้างนอก แล้วใครวะ ไม่รู้กัน งั้นกูจะไม่ เจอแมงมุมอเมซอนนะแมน มาสูญพันธุ์อะ ลูกกูแดกล้อเล่นไอ้สัตว์แดกไม่ได้ แมงมุมตัวแค่เนี้ยกูแดกได้ไอ้สัตว์ กูเหลืออีกสิบนาที ก็ต้องไปทำงานแล้ว คลิปนี้อ่านถึงสิบนาทีก่อน ผมถึงสิบนาทีเพราะว่าผมถ่าย มาก่อนหน้านั้นแล้ว คนป่วยก็ไม่รู้อ่ะแล้วหมาก็มาหากูอีก เหี้ย ถ้ากูเอากุญแจมาเปิดตรงนี้ได้หรอ ไม่ว่าเอากุญแจเปิดไม่ได้ดิ เราเอาลำชักก็ได้หมัดกูเนี่ยกูที่จริงมันทะลุได้นะแต่กูไม่อยากทำ ไอ้เหี้ยกูรำคาญเศษก็ กูรำคาญเศษแก้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไอสัตว์แล้วในกล้องมันโคตรสว่างเลยเหี้ย กูเกือบไม่รู้ด้วยซ้ำมันเวลาเท่าไหร่เหี้ยดู เนี่ยคือมันเป็นแบบท้องฟ้า แล้วกูถ่ายด้วยโทรศัพท์กูเห็นแค่จุดสีแดงเหี้ย ไม่รู้ทำไมวันนี้ผมไม่ค่อยมีความสุขไปเรียน โบดี้มีความสุขเหรอไม่ มีผมผมมีความสุขไหมไม่ ที่จริงนะผมกะจะตัดแบบไลฟ์สดอยู่นะ แต่ประเด็นคือขี้เกียจขี้เกียจเพราะมันน่าจะไม่ค่อยมีเวลาด้วย นอกจากจะเป็นวันหยุดนะที่ผมจะต้อง ทำงานด้วย ถ้าผมดีถ้าผมไลฟ์สดสักประมาณหนึ่งชั่วโมงคุณจะดูจบไหม อืมลองทำเลย ผมไม่รู้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ที่จริงนะถ้าผมใส่ ใส่เบอร์ไอเนี่ยไปผมอาจจะทำคลิปให้ทุกคนแบบหนึ่งชั่วโมงได้เลยนะโอ้โห ถ้ากูไม่เอาหน้าหรือเอาอะไรมากัน มันจะเป็นอย่างเงี้ย อาจจะเป็นอย่างเงี้ย แสงมันจะบังหมดเลยตรงเนี้ย เชี่ยคือฝนมันก็ตกแล้วด้วย กู ถ้าหากรู้ถ้าอยากรู้ว่าอันแค่ คิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้แต่ไม่อยากรู้กูแค่อยากบอกเฉย ผมถนัดขาถนัดแขนมากกว่าถนัดแขนมากกว่า เพราะผมถนัดต่อยมากกว่าเตะ เตะถ้าผมเตะไปปุ๊บมันก็สามารถยกเสยขึ้นได้นี่มันก็เตะจากขาผมอะ โดยเฉพาะคนที่แบบชอบใช้ขาซ้ายเนี่ยไอ้ตัวอันตราย จับปุ๊บโอ้โหเตะปั๊บเลยเรียบร้อยกูล้ม ใครใครเจ้าขาคือก็ยากเลยนะเฮียมันทุบขวางคอแม่งเลย มันก็พลิกออกอย่างนี้ นั่นคือจุดอ่อนแล้วก็จุดแก้ของผม พลิกอย่างนี้แต่ถ้า ก็กูเชี่ยศอก ปังเข้าไปชิบหายเลยนะ อย่าลืมนะว่าศอกกูมันก็แข็งอยู่มันไม่ได้มีแต่เนื้อแบบ กูไม่เจ็บเลย เพราะกูไม่ได้ใช้แรงเลยก็กลับมาที่บ้านอีกแล้ว ทำไมวะ กระจก กระจกแบบกระจกจริงๆอ่ะ ใช่กระจก ผมไม่รู้ว่าข้างบ้านเขาหายไปไหนกันนะแต่ก็ดีแล้ว ผมจะได้ไม่ต้องหาแสงแบบพวกเฟรมอะไรพวกเนี้ย เพราะว่า กล้องเหมาะกับถ่ายคนเดียว แต่อีกหลายคนมันไม่ได้สอง มันไม่ได้หนึ่งหนึ่งว่ายเหี้ย กู กูไม่ได้เล่นบอกฟุตหน่อย ถามถึงบอกฟุตเลยไหม ไม่เล่น กูเก็บบอกฟุตแล้ว กูไม่อยากเล่นแล้ว ไม่พูดกูเล่นการ์ดนะจริงกูว่าเล่นการ์ดแต่กูไม่เล่นคนกินนะ เกลียดมัน เพราะว่ากูเกลียด Roblox กูไอ้กูไม่ได้เกลียด Roblox หรอกกูแค่พูด เรื่อยเฉยอะ ถึงกูเจอแบบลบ Roblox ไปแล้วอะ ไอ้เหี้ยใครเอาฝาเหี้ยนี่มาวะ ข้าพเจ้า Roblox ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก มันทำให้โทรศัพท์กู crash ไปแล้วหนึ่งรอบ อืม ผมพอจะรู้หน่อย ไม่มีอะไรไปนอกจากขยะ ขยะทั้งนั้น ไม่ เนี่ยผมก็จะไปถ่ายนู่นนะแต่แบบมันไปไม่ได้อะ ตรงนี้มันก็พังแล้วแต่ถ้าอ้อมตรงนู้นก็น่าจะได้อยู่ แต่มันมีคนอยู่ มันคนอยู่ผมไม่รู้ นี่นี่นี่คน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  คน แล้วกูถ่ายมันทำไมวะ กูถ่ายได้แล้วไอ้เหี้ย ตังค์เหรอไอ้เหี้ยตังค์กูไม่ได้เพราะกูไม่ถึง หนึ่งแสนซับ วะ วิวกูไม่ค่อยได้เพราะกูไม่ได้โด่งไม่ดัง ไอ้เหี้ยใครมันเอาต้นมาปลูกอย่างเงี้ยวะแล้วดูรัศมีแล้วดูตัว ปีสัตว์เอ้ย เหี้ย เรื่องที่ปลูก จะ ปลูกนี้ไม่หายเลย ผมพูดเป็นวันสู่ทอนผู้นะครับผมก็ ก็ไม่มีหรอกเหี้ย เนี่ยเอาไปจะได้เนี่ย แล้วมันชื่อปลาเหี้ยอะไรวะ กูลืมแล้วว่ะ นี่ อันนี้คือ ที่กูผสม ที่กูบอกว่าจะทำปุ๋ยนะ มันกลายเป็นไข่เน่าเรียบร้อยแล้ว ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย